ผมรับได้ ผ่านครับ
ไม่ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ไม่เข้าใจว่ะจริง ไม่มีคำว่าศิลปะเลย
ในมุมศิลปะนี่คืองานศิลปะชนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ JorKaoDen ห้าโมงเย็นสี่สิบนาทีนะครับคุยเรื่องอื่นไม่ได้นะครับ
Welcome to Thailand Sorry.
เรื่องของ Thailand Got Talent ซึ่งกำลังเป็นที่
To talk about uh, Thailand's Got Talent
วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดจน
last night,
กระทั่ง
a woman
กสท ช
um, appeared on the program
มีมติวัน นี้นะครับหลังการประชุมอนุกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ว่า
uh, to uh, appear topless and
คณะอนุกรรมการด้านผัง
um, hated
รายการและเนื้อหาจะเชิญผู้บริหาร
using uh, breasts.
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
Uh, the uh, uh, producers of uh, the program and also Channel three
เข้าไป ชี้แจงต่อกสทช กรณีออกอากาศ รายการ Thailand Got Talent เมื่อ
have now been called
วันอาทิตย์ที่ผ่าน
in to
มา
uh, make a statement about uh,
มีเนื้อหาและภาพที่ส่อไปในทางอนาจารให้มา
uh, this program,
ชี้แจงต่อกส
as uh, it is uh, deemed as inappropriate, highly inappropriate
ทช ในวันพรุ่ง นี้ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการเข้ามาดูแลเรื่องเนื้อหาและการออกอากาศรายการโดยกสทช
for viewers. So the it's the first time that the N B T C has intervened.
พรุ่ง นี้ ช่องสาม ก็จะเข้าไปชี้แจงนะครับขณะที่ ประเด็นเรื่องนี้
Channel three will be making a statement.
วันนี้จะคุยกับ อาจารย์เฉลิม
Uh, now we are with uh,
ชัยโคสุทธิพัฒน์นะครับ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติท่านดูรายการวันนั้นด้วยนะฮะสวัสดีครับอาจารย์เฉลิมชัยฮะ
a national artist who was there at
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์
uh, the
ก่อนจะคุยกันนะ
อ่า
forum.
คุณปัญญานิรันดร์กุลกำลังเดินทางมาห้องส่ง
เออ
ช่องสาม
He was, uh, sorry, he was there at uh,
นะฮะ หลังจากมีข่าวว่าใน
during the program.
ไทยรัฐออนไลน์ว่า มีการไปจ้างผู้หญิงสุภาพสตรีคนนี้เนี่ยนะฮะ มาแสดง
This woman
เพื่อเรียกเรตติ้ง
in question
ในวงเงินหนึ่งหมื่น
um, had uh, apparently been
บาท อันนั้นเดี๋ยวเราไว้คุยกัน
uh, hired for ten thousand baht
แต่จะ คุยกับอาจารย์เฉลิมชัยตรงนี้ก่อน อ่ะอาจารย์ดูสดไหมวันนั้น
uh, to uh,
สด โอ้โหพอดีเลย
ฮะ
พอดีเลย วันนั้นดูปั๊บเนี่ยนะ
uh, boost the ratings of uh, the program's rating.
ครับ ผมเอาแก้วห่างนิด นึงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปัดล่วงอ่า
Uh,
ฮะ
ถูกต้องเลยคืออย่างนี้ ต้องบอกก่อนแล้วบอกท่านผู้ชมด้วยที่บ้านนะฮะว่า
he says
ศิลปะกับอนาจารเนี่ย
ครับ
that uh, art
เป็นปัญหาของสังคมไทยมาโดยตลอดเวลา
อืม
um, and
ผมเนี่ยพูดเรื่องนี้เมื่อสามสิบกว่าปีกับนิวัฒน์กองเพียรสู้กันระหว่างนูดเนิร์ดบ้าบอคอแตกปฏิทินนูดเราอธิบายแต่ว่าเราไม่มี
uh, uh, um, obscenity are, are two different categories.
โอกาสที่อธิบายยาวเพราะว่าสื่อแป๊บเดียว
It's always been a problem in Thai society.
มันต้องให้การศึกษาแก่ประชาชน
ฮะ
ดังนั้นรายการนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกแหละ
อืม
ว่าอนาจารคนด่ากันทั้งประเทศด่าหมดอนาจารศิลปะหรือไม่ศิลปะไม่เข้าใจเราต้องยอมรับว่าพื้นฐานทางศิลปะของประเทศชาติเราไม่มี
อ่า อืม
การ ศึกษาทางศิลปะของเราไม่ได้บอกว่าศิลปะในโลกนี้
He says that uh, um,
มีอะไรบ้าง
we have
อืม
เหมือนยุโรปฝรั่ง
not been
คือพื้นฐานของ
งานศิลปะ
trained like uh, the,
คนไทย เนี่ย
ถูกต้องไม่ดีเลยไม่ดีเรื่องศิลปะแม้คุณสรยุทธ์เองก็ไม่มี
uh, the Westerners
อ๋อผมไม่มี
about uh,
ไม่เข้าใจเลย
นะฮะ
about uh, the art of
ศิลปะดัง นั้นจะไม่รู้เลยว่า
obscenity,
ศิลปะปรัชญาทางตะวันออกเป็นอย่างไรงานของตะวันตกมันพัฒนาการจาก
obscenity.
จากการเขียนรูปเหมือนขึ้นมาเป็นจนสู่ความเป็นแอบสแต็กจนเป็น
อืม
video art จนเดี๋ยวนี้เป็นอ่าอะไร computer art
ฮะ
สูงมากจนกระทั่ง installation หรือ body paint ที่เด็กคนนี้ทำอยู่เราไม่รู้จักเลย
อ่า ฮะ อ่า
แต่เรารู้ไหมว่าฝรั่งมันรู้หมดฝรั่งมันจบ high school ปั๊บมันรู้หมดเลยศิลปะในโลกนี้มีอะไรบ้างรู้จักแม้กระทั่งศิลปะของชาติเรา
But they have been trained
อืม
uh, since a very young
ทางทาง ปรัชญาทางตะวัน ออกเห็นไหม
อ่า
นี่คือระบบการศึกษาของ
age to know
ฝรั่ง
and to become familiar with
เพราะฉะนั้นสำหรับคนไทยที่ดู
คนไทยไม่รู้เรื่อง
all types of art.
ก็เลยจะไม่มีพื้นฐาน
ดังนั้นเมื่อไม่รู้เรื่องจึงไม่มีพื้นฐานจึงมีปัญหาคำว่าศิลปะและอนาจาร
อืม
อะไรของมันวะ
อ่า
อันไหนอนาจารอันไหนศิลปะนี่คือความหมายแต่ถ้าถามฝรั่งฝรั่งดูเฉยเขาเฉยมากเขา โอ้ยิ่งกว่านี้เขาดู
Uh, but uh, if uh,
เฉยแต่ว่านั่นคือวัฒนธรรมฝรั่งแต่
อ่า
วัฒนธรรมไทยอีกอย่าง
Westerners uh, watch this,
อืม
ซึ่งเราจะ ต้องระวัง
they wouldn't be,
อ่า
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด
um,
ดังนั้นถามว่า
they wouldn't uh,
ใครนะที่ตัดสิน
feel there's anything wrong with it because they're so used to it.
บอกนี่คือ ศิลปะ
อ่าคุณพินโยกับคุณโต
ใครนะ พินโยบอก นี่คือศิลปะ
อ่า
ถูกต้องมันคือศิลปะแขนงหนึ่งของศิลปะทั้งหมดในโลกพอเข้าใจนะศิลปะอันนี้คือ ใช้ตัวในการเพ้น
อ่า
รูปดังนั้นทุกอย่างสามารถสร้างงานศิลปะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนด้วยพู่กัน
อ่า นี่เป็นแขนงหนึ่งของศิลปะ
ของแขนงหนึ่งพูดถูกไอ้พินโยพลพินโยพูดถูกบอกว่านี่คือศิลปะมันเป็นศิลปะจริงแต่ว่าศิลปะที่ทำนั้น
อ่า
ดีหรือไม่ดีเข้าใจไหม
อืม ฮะ
เด็กคนนี้ทำศิลปะดีไหมไม่ดี
อืม
ใช้ไม่ได้ห่วยแตกไม่รู้เรื่องศิลปะไม่รู้อะไรสักอย่างอ้าวทีนี้ถ้าคนที่ทำ body paint จริงๆที่เป็นศิลปินระดับโลกฝรั่งต่างชาติที่เขาทำกัน
อืม เออ
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากคือ หมายความว่าเขาจะต้องเรียนรู้ว่ากระบวนการคิดทั้งหมด
And says that if a uh, Western artist
รูปที่เขาจะทำ
were to do something like this,
บรรยากาศสีที่เขาวาง
uh, there would be so much
ความคิดของสีที่เขาวางพื้นผิว
thought, more, much more thought put into it
พื้นผิว ร่างกายของเขาที่ ขมวดเคลื่อนไหว
than uh, than what he what she had just done
คือจะเอาตรง ไหนลงยังไง
ถูกต้องจะต้องมีน้ำหนักจะต้องมีการพิมพ์ตัวเองลงไปเพื่อให้เกิดอะไรให้
yesterday.
เออ
มันเกิดอะไรสิ่งที่เขาสร้างนั้นต้องมีความคิดทั้งทุก อย่างเป็นกระบวนการจัดการ
There must be thought before
ศิลปะไม่ใช่
คือวางแผนหมดใช่ไหมฮะ
executing.
ศิลปะไม่ใช่ส่งเดชเข้าใจป่ะศิลปะไม่ใช่อยู่ดี
Uh,
อ่ะผมอย่างผมไม่รู้นึกว่าส่งเดชเอาสีลงไปแป๊บลงไปใช้ได้เลยไหม
มาถึง อ่ะ ไม่ใช่บ้า บ้า อันนั้นบ้า
อันนั้นคือส่งเดช
ไม่ใช่ นั่นคือส่งเดชจำไม่ได้ห่วยแตก
ห่วยแตก
ต้องเข้าใจว่าศิลปะ
And he's saying that art is not just
เนี่ย มันจะต้องเป็น ผู้ที่มี
uh, putting uh, paint on
เออ
จินตนาการมีความคิดแล้วต้องงาม
your breasts
เออ
ต้องงามต้องมีสุนทรีภาพ
and uh, just uh,
พอเสร็จแล้วรูปนั้นต้องสวย
just
ในขณะกระทำงานศิลปะนั้นต้องสวยงามด้วยเมื่องานศิลปะเสร็จต้องสวยงามด้วย
pretending to be painting. That's not art. It has to be
โอ้โห
uh,
รู้ไหมมีมีฝรั่งเนี่ยนะ
aesthetically
ฮะ
pleasing.
มันทำเนี่ย นะฝรั่ง
The result has to be aesthetically pleasing.
เออ
มันเอาสีเนี่ยนะ
เออ
มันลาดกับบนพื้น
ครับ
เมื่อเอาสีมาลาดบนพื้นเนี่ย
อืม
มันวางสีด้วยความคิดทั้งหมด
ฮะ
ไม่ใช่ส่งเดช
Uh, a Westerner would
อืม
ไม่ใช่มึงเทส่งแต่
plan
อ่า
um, all of uh, the um,
เขาคิดว่า เรื่อง ของเขาเนี่ยจะทำเรื่องอะไรเขาจะ
อ่า
colors that will be used, uh, the color palette.
ทำเรื่อง ความ ดิ้นรน
อืม
ความอึดอัด เขาสามารถที่จะสร้างเรื่องอย่างนี้ได้โดยใช้ ตัวของเขาเอง
And uh, they are able
อืม
ดังนั้นเนี่ย สีเขา
to um, um,
ราดลงไปแล้วเขากลิ้งตัวลงไป
uh, create um,
อืม
แล้วก็กลิ้งลงบนผ้าใบ
work of art uh,
อืม
เป็นความคิดทั้งหมดเป็นความ
that is deemed as um, aesthetically
งดงามของ
คือตั้งแต่การ
movement
pleasing.
วางสีละ
คิดหมด
ใช้สีอะไรสื่ออะไร
ถูกต้องเขาคิดหมด
แล้วการเอา
Much thought would have gone into
ตัวลงไป จะลงไปแบบไหน
ใช่
uh,
ท่อนไหนจะลง
each uh, creation.
ถูกต้อง
จะสื่ออะไร
เขาคิดไว้หมดแล้วเขาวางโครงสร้างเป็นสเก็ตหมดแล้วนี่คือวิธีคิดของศิลปิน
Uh, so
อืม
ไม่ใช่อยู่ดี
that would be the definition of, uh,
มาถึงมาแก้ ผ้าเอาสีราด อะไร
of uh, an
อ่ะอาจารย์ดูวันนั้น
แล้วทำ
artist.
อาจารย์ว่าวางแผนไหม
ไม่
วางแผนใช้เป็นศิลปะ
He doesn't believe that,
ไม่แต่ไม่ได้
คือขึ้นมาถึงนะฮะ
someone um, who
ผมให้ไม่สามารถให้ดูภาพซ้ำ
uh, would uh, pretend to be
ว่าเป็นคล้ายๆคนนะ
um,
เสร็จปุ๊บถอดเสื้อถอดชุดชั้น
uh, painting uh,
อ่ะอ่ะ
ในปุ๊บ เอาสีลง
อ่ะ
เทแบบ
um, would be
อ่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าเขาวางเอาสีไหนเทแล้วก็พลับ
deemed as an, a true artist.
ปาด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 
แล้วก็แลบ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 เนี่ย
ง่ายเกินไป
So again, just talking about uh, the
ใช่ศิลปะไหม
มันง่าย เกินไปมันไม่มีมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่บอกได้เลยว่า
um, the artist yesterday
ไม่ใช่
um, who
เออ
ศิลปะก็มีความคิด
uh, did this,
ว่า
uh, the um,
อันแรกที่เวลา ลงมือน่ะดัง
national artist says that
นั้น เราดูเนี่ยพวกศิลปินดูเนี่ย
um, it's got
เออ
หรือคนรู้จักงานศิลปะดีเวลาเขาดูเ
nothing to do with
เออ
ด็กคนนี้แค่เขาจับแปรงขึ้นมาเขียนสีเหลือง
ฮะ เออ
เราก็รู้แล้วว่าเขาเขาไม่เป็น
ดูรู้ทันทีว่าไม่ไป
ดูรู้ทันทีว่าไม่เป็น
And uh, you can
ดังนั้นเอาสี
ไม่ใช่ศิลปิน
tell just by
ใช่ถูกต้องเอา สีลาด
looking at this, uh, uh, the woman last night,
ไม่ใช่ศิลปิน ยังไงก็ไม่ใช่เขายากที่จะเป็น
uh, that she knows nothing about
อ่า
แต่ว่าเป็นเด็กที่สนใจเรื่องพวกนี้พอ
art.
อืม
เข้าใจไหม เขาไม่ใช่เขาสนใจเขา
And uh, her intentions uh,
อ่า
สนใจเรื่องพวกนี้
were
ครับ
cannot be
อ่ะ
uh,
อาจารย์ขยับนิดนึง
อ่ะมาแล้วเหรอ
defined as um,
แม่กำลังมันเลยกำลังออกรถออกจาก
artistically inclined.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเดี๋ยวพอถ้าหมดเวลาเดี๋ยวผมอัดเทปต่อ
ฮะ ไป
อ๋อครับผมครับ
สวัสดีครับคุณปัญญาฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะอาจารย์เฉลิมชัยกำลังคุยต่อพูดถึงภาพนั้น
นี่กำลังมันอยู่
And uh, we were informed by uh, the um,
นะฮะ อาจารย์บอกว่าเขาพยายามจะเป็นศิลปิน
เขาอยากเป็นเขาชอบเราต้องยอมรับ
um, host of uh, the um,
ว่าเด็กเขามีใจ
program last night.
เด็กเขาอยากทำเพราะเขาเคยเห็นฝรั่งเขาทำอย่างนี้เขาคิดว่าเขา
And the artist says that the,
ได้ทำได้
แต่เขาไม่เข้าใจ
แต่เขาไม่ เข้าใจว่าระบบความคิดของฝรั่งที่
uh, the girl was
เขา
um, happy to be
เขาสั่งสม กันมานานเนี่ย
uh, painting with her
อ่า
เขาคิด อะไรใน
body last
ฮะ
ศิลปะนั้นมันต้องมี
night, but she had no grasp of, uh,
element ก็คือธาตุทางศิลปะนั่นมี
of uh, the
สีมีเส้นมีน้ำหนักมีฟอร์มมีพื้นผิว texture ที่นำมาประกอบกันเป็น abstract ดังนั้นการใช้เรือนร่างในการ
true essence of art. There was no texture or anything to
เคลื่อนไหวและสร้างภาพ
uh, define that uh, the end result was
เนี่ยมันเป็นนามธรรม เข้าใจไหมไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่
ฮะ
um, an
ไม่ใช่เหมือน ไอ้ฝรั่ง
artistic piece of work.
เออ
ที่เอาจูเขียนรูปพระเตศจำได้ป่ะ
อ่าเห็นนะเคย
มันเอาจูเขียนรูปพระเตศเห็นไหมแล้วขายได้เห็นไหมอันนั้นคือเขาเรียกว่าทักษะ
ฮะฮะ ฮะ เออ
มันใช้จูอย่างยิ่งใหญ่
And again, there's uh,
เออ
หรือมัน
an example of
มันใช้ มันใช้แบบ
a Western
โอ้โห มัน
อันนั้นเป็น
artist who had
ทำได้อันนั้นเป็น
ทักษะ
used uh, his uh,
ทักษะฝึกฝน
คือใช้อวัยวะเพศในการวาดภาพ
sexual organ
ถูกต้องแต่อันนี้เขาเรียกว่า
uh, to paint.
body paint เป็น abstract abstract ก็คือ
ซึ่งเป็นอาจารย์ใช้คำว่าเปลือก
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
รู้วิธีแต่ว่าไม่เข้าใจว่าที่มายังไง
ถูกต้องไม่เข้าใจเลยเลยคิดว่าเฮ้ยเขาเอาสีราดเฉยๆแล้วปะปะเขาคิดอย่างนั้นแต่จริงๆมันเป็นระบบคิดถ้าของจริงอ่ะมันจะต้องเป็นความคิดมันจะต้องเริ่มต้นจากการ เรียนรู้ก่อน
And uh, just going back to the fact that uh, there was no
ว่า เฮ้ย สีทั้งหมดที่จะประสานกันนี้จะเป็นอะไร
uh, thought that uh, went into the uh, creation
ฟอร์มของมันจะต้องเท่าไหร่
อืม
of uh, last night's
space ที่เหลือ อยู่
ภาพจะออกมาเป็นยังไง
painting.
อ่าภาพจะออกมายังไงในหัวไม่ใช่อยู่ดีลาด
Um, she didn't
เอานมถูไม่ใช่
แล้วถ้าอย่าง
um,
เข้าใจอ่ะ
นั้นอ่ะคือ เป็นความพยายามทาง
uh, do this at all.
ศิลปะ
She just
แต่
ถูกต้อง
uh,
ผลงานออกมา ไม่ใช่ศิลปะ
went on
ถูก ต้อง
ผลงานไม่ใช่ถูกไหมฮะ
randomly and aimlessly.
ผลงานไม่ใช่
อาจารย์ดูภาพนี้อาจารย์ว่ามันเป็นงานไหมเอาผู้หญิงออกไป ไม่ต้องไปคิดว่าที่มาของการอะไรยังไงดูภาพสุดท้ายเป็นศิลปะไหม
อย่าไม่ต้องถามคนอย่างผมถามเด็กนักเรียนศิลปะก็พอแล้วเด็กมันก็รู้
ว่า
แล้วว่ามันไม่ใช่ศิลปะ
And he says that there's uh, no need to ask someone
มันไม่ใช่ความงดงาม
อนาจารไหม
มันไม่ลงตัว
like him. All you have to do is ask
อะไร
อนาจารไหม
ตัวอนาจารหมายถึงอะไรหมายถึงตอนแสดงหรือว่า
a, um, a, a student at an art school.
ออกทีวีออก ทีวีก็ดูภาพลบลบเบอร์เบอร์มีสีทับอยู่ในทีวีไม่รู้สึกเท่าไหร่
อ่า
แต่ผมไม่รู้ข้างในตัวตรงตรงจริงแต่ว่าในทีวีก็ถูกเซ็นเซอร์ถูกอะไร
อ่า อ่า
ใช่ไหมทางนี้เขาพยายามเซ็นเซอร์อะไรเยอะแยะไปหมด
ก็เซ็นเซอร์
อ่า
ก็โอเคมีสีลาดอยู่ทับอยู่มี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เฉลิมชัยยังอยู่นะฮะคุณปัญญาความจริงจบสถา
เซ็นเซอร์ อ่ะ
Now
ปัตย์
ครับ
asking the host of the program,
ศิลปะรู้ แน่
รู้ครับ
who
ๆคุณปัญญามองยังไง
um,
ผมคิดว่ามองไปถึงความตั้งใจของเขา
อ่า
เหมือนอาจารย์บอกผมคิดว่าทุก
uh, graduated from a, an art school.
คนเนี่ย คิดไม่ตรงกัน
อืม
Uh, he says that uh,
คนดูก็คิดอย่าง หนึ่งผมเคารพ
ครับ
each person has
ความคิดของคนดูซึ่ง
ครับ
uh, different uh,
ถูกต้องที่ วิจารณ์เรานะเราน้อมรับแล้วก็
อืม
intentions.
ขอบพระคุณมากเรารับได้
ครับ อืม
Um,
แต่ผมคิดว่าคนที่อยู่บน เวทีเนี่ย
uh, he believes that
อืม
เขาก็คงจะอินของเขา
the person on stage
อืม
ว่าเขาก็คิด ว่าสิ่งที่เขาทำมา
would be uh, somewhat engrossed in
ภูมิฐานของ เขากับเราไม่เหมือนกันเขาก็คิดว่าเขาดี
uh,
วิเศษวิโส
what she's doing, what she's
อืม
คุณที่เป็นป้าสองจีที่ขึ้นมาเล่นเพลงต่างเนี่ยเขาก็เขาก็อินของเขา
working towards.
อืม
คนที่ร้องเพลงพิงก็เป็นของเขา
So uh, they all
อืม
แต่หน้าที่ เราต้องตัดสินแต่
have uh, different uh, talents.
ถ้าให้ผมดู มันก็ไม่พออย่างที่อาจารย์บอก
อืม
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ศิลปะแต่ผมคิดว่าเขาคงจะมีความตั้ง
คือคุณปัญญากำลังบอกว่าสำหรับ
Uh, but
ใจเต็มที่
คนที่เขาขึ้นเวทีเนี่ยนั่นคือ
uh, if he had, if he had to make a, a judgment,
งานยิ่งใหญ่ของเขา
ของทุกๆคนเด็กทารกเด็กสามขวบเขาก็ต้องคิดว่าวินาทีตรงนี้ที่อยู่บนเวทีนี่คืองานโอกาสของฉันที่ฉัน
he would say that it's not art.
จะทำเต็มที่
Anyone who uh, sets foot on that stage
แต่เรามีหน้าที่ตัดสิน
เรามีหน้าที่ตัดสิน
อ่า
ซึ่งเราก็คิดว่ามันไม่
would
เหมาะไม่
uh, have
อ่า
ไม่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 ผ่านนะ
to depict their role.
อืม
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านที่จะให้ไปแสดงต่อ
แน่นอนแน่นอน
อ่าแต่ว่า พูดถึงการออกอากาศนิดหนึ่ง ตัดสินใจยังไง
เอ่อผมว่าสองเรื่อง
อืม
คือผมว่าผมว่าผมชอบความจริง นะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่าง
Uh,
คืออย่างนี้
there are two
ย้อนนิดนึงวิธีการตอบคำถามนี้คือ ว่าทุกๆคนที่มาเนี่ยมันไม่เหมือน
uh, factors to answer the question that was asked to him.
พวกเราที่มีโอกาสออกทีวี
อืมอืม
คนที่จะมาแสดงคนที่จะมา Got Talent เนี่ย
ครับ
ตามภูมิภาคต่างๆเขาก็รอคอย
ครับ
บางทีเฝ้าอยู่ สามสี่ วันบางทีมาตั้งตีสี่ตีห้ารอ
อืม อืม
เพื่อจะขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
And there are so many people who
เนี่ยมัน ก็เป็นโอกาสของเขา
ครับ
have been waited a long time to
เมื่อออกไป แล้วเนี่ยก็ต้องให้เขา ออก
อืม
แล้วดีไม่ ดีเนี่ยผมว่าก็
um, go on the uh, show.
ต้องเปิดเผยให้คนดูเนี่ยตัดสิน
อืม
และอย่างเงี้ยก็เป็นการตัดสินแต่ผมเนี่ยยอมยอมรับผิดเลย
อืม
ว่าไอ้ผมก็ตัดสินผิด
อืม
And uh, he admits that uh,
ว่าการ เซ็นเซอร์แค่นี้มันพอแล้ว
uh,
อืม
มันไม่พอ
that uh, it was a
ฮะ
มันไม่พอกลายเป็นว่า
wrong uh, decision of his,
มันมี สองเรื่องคือว่ามันไม่เหมาะสม
อืม
uh, that
กับไม่เป็นศิลปะ
ครับ
ในแง่ของกรรมการคุณ
um,
โจคุณปิญโยผมก็เข้าใจเขา
he says that he should have really
อืม
um,
ต้องเห็นใจเขาด้วยเขา
อืม
uh, been more strict with the uh,
ตัดสิน เรื่อง งาน
อืม
censorship.
แต่คุณเบนซ์เขาตัดสินเรื่องความเหมาะสม
อืม
แต่คนดูทั้งหมดต้องดูความเหมาะสมผมก็ต้องดูความเหมาะสม
อืม
บังเอิญปล่อยออกไปอย่างนี้มัน
But uh, in the end,
ก็ไม่ถูกเหมือนกันแต่ผมก็คิดว่าผมเซ็นเซอร์ไปแล้วเนี่ย
it was uh, um,
อ่า
น่าจะ
the viewers who make the uh,
พอมันไม่พอ
อ่า
ผมก็มี หน้าที่อย่างเดียวว่าไม่ให้เกิดขึ้น
decision as to whether
อีก
uh, that is enough.
คือไม่ออกได้ไหมความจริงสมมติว่ามีช็อตนั้นทั้งหมดเนี่ยตัดสินใจทิ้งเลยได้ไหม
ผม ผม ผมก็สงสารเขานะ เราคิดไม่เหมือนเขานะ
คุณปัญญาได้ลงมาดูคือตอนอัดอยู่ไหมฮะอะไร
Anyway, he says that he feels sorry for
ผมผมไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่แต่ว่าพอกระบวนการผลิตก่อนจะออกอากาศต้องดูถูกไหมฮะ
ไม่ได้อยู่ ก็ดู
อ่าตัดสินใจยังไง
แต่ผม ผมผมก็ดูว่างานทุกงานมันมีค่าของเขา
อ่า
เหมือนเหมือนสิ่ง ต่างอะแต่ว่า
And uh, he believes that every
ต้องให้คนดูตัดสิน
อืม
um, artist
ให้ประชาชนตัดสิน
uh,
อ่า
ไม่งั้นเขาก็จะไม่
values uh,
เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมทำไม่
uh, their,
ได้ออกทำไมไม่
their work.
ฮะ
ได้เอ้ยมันยังไงกันเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเรารู้กันอีกหรือเปล่า
อืม ครับ
เฮ้ยมันไม่ดีอ่ะ
อืม
แต่ผมว่าเขาก็ไม่ใช่คนชั่วคน ผิดคนเลวที่ต้อง
Uh, but he doesn't believe in
ไปประหารชีวิตเขาอีน้องคน
อ่า
judging a person
นี้อ่ะก็ต้อง สงสารเขาเห็นใจ
uh, by
เขานะเขาต้องอยู่ในสังคม
their work. He feels very sorry for the, the girl
ได้
คือฟังอีก ฟังจะบอกว่าโอ้โหเด็กดูปุ๊บกลายเป็น
because she needs to be able to
ว่าโอ้ยแค่นี้ได้ดังได้ออกทีวีแล้วถอดเสื้อ
live on in society.
ไม่แต่ว่าสังคมมันก็เกิดอะไรไงว่ามันไม่ดังดังอย่างนี้มันไม่เหมาะสมทุกคนทุกคนประนามเราก็ต้องยอมรับ
นี่คือโอกาสนี่คือโอกาสในมุมมองที่ดีนะนี่
And they have now
อืม
คือโอกาส
ว่า
ว่ามันต้องเกิดไงไม่เกิดตอนนี้มันก็ต้องเกิดในอนาคตก็ชี้แจงตอนนี้ซะเลยจบไปประเทศชาติเราจะได้จบจบกันไปว่าเฮ้ยอนาจารอย่างนี้ไม่ดีอีกหน่อยมันไม่มาก็ทะเลแล้วแบบนี้
มันก็จะได้ดังไปเลย
เราไม่รับเราก็ไม่รับ
มาคนดัง
Uh, he says
ไม่แล้ว
ไปเลย
that now is
แล้วแล้วมาผมก็ไม่รับ แล้ว
แต่เห็นไหมเห็น
uh, the now is the time
ไหมนี่คือโอกาสที่ดีเรามองมุมที่ดีสิ
uh, to
ว่ายังไงมันต้องเป็นอย่างนี้มันไม่มีอะไร
uh,
หรอกที่ไม่เป็น
now is the time to
เออ
สิ่งใหม่สิ่งแปลกมันต้องเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วต้อง
uh, tell
โดนด่าด่าแล้วก็
uh, these artists that uh, you can't do anything like this.
ต้องหยุด ถ้าไม่ด่า วันหน้ามันก็รออีกใช่ไหมมันเอาอีก
มันก็มาแล้วก็ไปด่าตอนนั้น
สักวันมันก็เกิด
อาจจะไม่ใช่ Got Talent ก็ได้มันอาจจะอะไรก็ได้
อ่า
ถูกป่ะ
อ่า
ดังนั้นอันนี้คือเรื่องที่ดีที่สุดของประเทศชาติเรา
แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่รู้
อ่า
เมื่อเขาไม่รู้เนี่
อ่า
And uh, he,
ยเฮ้ย ถ้าอย่างนี้มันไม่ดีก็จะได้ไม่ทำอีก
but he believes that they really did not,
ถูกต้อง
หรือไม่ก็ต้องไปพัฒนาอย่างที่อาจารย์
or she really did not know.
ถูกต้อง
บอกว่าเฮ้ยคุณก็ต้องไปดีไซน์
เรียนรู้มาก
เรื่อง
Because
ขึ้นอ่าเออเรียนรู้
สีเรื่องฟอร์มเรื่องเส้น เรื่องความเป็น abstract คืออะไรไม่ใช่แค่ราด
เออ เออใช่
แต่ผมว่าเจตนาเขาก็คงอยากจะให้งานมันดีแต่มันทำไม่ถึงอ่ะ
ใช่เพราะเขา
เหมือนผมอยากวาดรูปผมก็ได้แค่นี้
อ่าใช่
อ่า
ภูมิปัญญาผมแค่นี้
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
ถูกต้อง
ทีนี้ มันมีประเด็นเรื่องนี้คือไทยรัฐออนไลน์เขามีการไปสัมภาษณ์
ครับครับ
And um,
เขาอ้างว่าเป็นเพื่อนของคุณปอน
um,
ครับครับ
ที่แสดงเนี่ย
uh,
ครับ
แล้วก็อ้างว่า
claims that uh, the, the, uh, the girl had uh, some connections with a
สาเหตุก็ เพราะว่ามีคนอัน นี้เขาระบุนะฮะ ทีม
ได้ครับ
uh, well-known
สตาฟของ
ได้ครับ
dancer.
Thailand Got Talent ไปติดต่อปอนจ้างเงินหมื่นหนึ่ง
ฮะฮะ
ไม่บอกว่าให้ทำอะไรให้รอตอนเย็นจะขับรถมารับส่งพอตกเย็น ทีมงานรายการคนนั้นก็ขับรถมารับจริงๆ
Uh, that she had been asked to do something
ปอนเล่าให้เพื่อนคนนี้ฟังว่ามารู้ตัวอีกทีหนึ่งถึงจะตรวจรายการพอลงจากรถก็
um, for um, um, some cash, in exchange for some cash, without knowing what it was, just to,
อธิบายว่าเธอต้อง เปลือยอก วาดรูปเพื่อเรียกกระแส
until uh, just a few minutes before the uh, the, the program was
แต่พอเป็นกระแส เพื่อนถูกด่าแบบสาดเสียเสียเสียจึงทนไม่ ได้ต้องออกมา ชี้แจง
uh, due to go on it.
น้องปอนเป็นนางแบบนุช ไม่ได้เป็นศิลปินแต่ ประการใดอันนี้ไทยรัฐ
Uh, so she is a, a friend of
ออนไลน์ล่าสุดคุณปัญญา
ฮะฮะ
a
คือผมว่าอย่างนี้ทีมงาน
of a, a,
ของเราเนี่ย
a, a nude model.
มีหน้าที่ที่จะเปิดเผยไอ้เปิดเปิดโอกาสให้ทุกคน
อืม
ได้เข้ามาทำงานได้ทุกทุกรูปแบบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์
He says that uh, his uh, program
ไม่ว่าจะเป็นการสมัครทุกรูปแบบได้หมดเลย
อืม
นะฮะอาจจะเป็นคน
allows all forms of uh, talent
ข้างบ้านผมรู้จักอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์ทีมศิลปินคนไหนมาได้หมด
to express
อืม
ได้เกิดขึ้นบนเวทีหรือหรือ
themselves.
ไม่เกิดก็ได้หมด
So um,
ครับ
ก็ก็ก็เข้า มาได้หมด
um, it's only
อืม
ทีนี้มันก็จะมีบุคคลที่จะไป
natural that uh,
ติดต่ออย่างไรก็ได้
he would get all sorts of
ไม่เป็นไร
ครับ
พอติดต่อ เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์หรืองานอะไรก็แล้วแต่เขา
people coming in.
อืม
เรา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 ไม่เราไม่เกี่ยว
ครับ
เราไม่เกี่ยว
อ่า
เราไม่เกี่ยว
คุณปัญญาได้ถามสตาฟทุกคนเลยใช่ไหม
หรือไม่
ครับ
ไม่เกี่ยวถามหมดแล้วแต่ว่าได้มีการติดต่อบุคคลต่างๆหลายคนมาก
หมายถึงหลายวงการ
หลายคนที่ที่ได้ติดต่อ
ที่เป็นเอเย่นเหมือนประมาณเอเย่นไปติดต่อ
เอเจนต์หรือหรือไม่คุณที่ติดต่อคุณปอนอะไรนี่แหละเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเขาก็พามาหลายหลายโชว์เหมือนกัน
อ่าอ่า ฮะ เออ
หลายโชว์และผมคิดว่าอาจจะมีอีกหลายคน
อืม
มันเยอะมากแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ที่ชวนชวนกันมาหรือบางทีอาจจะมีบางคนไปไปเห็นดีๆก็ไปแนะนำเข้ามาก็เป็นไปได้เป็น
อ่า
อ่า
ไปได้
ฮะ
ฮะแต่ผมว่าประเด็นนี้มันน่าจะเกิดขึ้นว่า
คือ
แล้วมันไปเกิดการเปลือยอะไรตรงนี้มันไม่เหมาะสม
อืม
มันไม่เหมาะ สม
ฮะ
In the end, he says that
ครับ
คือเขาก็มากล่าวหาว่าทีมงานสตาฟของ Workpoint ไปจ้างมาเพื่อเรียกเรตติ้ง
he agrees that um, stripping uh, was uh, inappropriate.
เรตติ้งมันดีอยู่แล้ว
อืม
เรตติ้งมันดีอยู่แล้วแล้ว
Uh, there's no need
อืมสร้างกระแส
โชว์มัน
uh, to uh, boost ratings.
โชว์มันเต็มไปหมดเลยอยู่แล้ว
เออ
He says that there's no need to because uh, it's
ไม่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 น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
always
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
it's always been a popular program.
ฮะ เพราะฉะนั้นกำลังบอกว่ามันก็จะมีตัวแทนไปหาคนที่มีความสามารถหรือไปทาบทามให้มาแสดง
เยอะแยะมากมาย ตามภูมิภาคต่างๆเยอะแยะเลย
เพื่อ คนนี้พ้นคนเหล่านี้ก็จะทำเพื่อ มีเปอร์เซ็นต์
งานของเขางานของเขา
เป็นงานเลย
แล้วแต่เหมือนกัน
เออ
แล้วก็บางทีก็คนรู้จักก็ได้
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องครั้งนี้นะฮะ
อืม
ครั้งที่แล้วหรือรายการต่างๆก็ทำ
เออ
หรือสมมติอย่างแฟนพันธุ์แท้ของผมเงี้ย
ก็เรื่องปกติ
ก็เชิญคุณเอ๊ะอาจารย์ถนัดรู้ไหมใครเป็นถนัดเรื่องงานนั้นงานนี้มาออกก็ได้ได้เหมือนกันหมด
เออ อ่า
เป็นเรื่องปกติผมว่าวงการเพลงก็มี
ครับ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
อ่าแต่ว่ากรณีนี้ได้เจอกับตัวคุณปอยอีกทีหรือยัง
คือตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เจอเขา
ยังไม่ได้คุยทีมงานได้คุยยังฮะ
ก็ก็ก็ไม่ยังไม่ได้เจอก็ตอนนี้ก็สงสารกับเขา
ยังแต่ได้ได้คุย ได้ติดต่อ
And uh, asked if uh, she, he has already
กับตัวแทนที่ เอาคุณปอนมา
เอ่อ
spoken to uh, the uh, representative who
ก็ติดต่อ อยู่ไม่เป็นไร
ยังพยายาม
uh, brought uh,
ตอนตอนนี้ยัง
ติดต่ออยู่
ติดต่อรู้สึกอยู่
uh, this girl in.
ขอนแก่น
เออ
อ่าตอนนี้ผมกลัวว่าเขาจะตกใจว่าเขาเป็นความผิดหรือเปล่าอย่าอย่าไป
อ่า
ตกใจ
Uh, he says that uh, he's
ฮะ
ครับผมครับผม
อ่าสมมุติสมมุติ
afraid of uh, scaring her into thinking that she'd done something wrong.
คือคุณปัญญาบอ กว่ามันก็เป็น กระบวนการปกติใครจะเข้ามาคัดคุณอยากจะมาแสดงอะไรก็เรื่องของคุณ
ครับ ครับ
เราเป็นฝ่ายให้โอกาสและตัดสิน
อ่า
ความเหมาะสมถูกไหม
แล้วก็จะมีแนะนำตรงนู้นตรงนี้ก็ว่ากันไปนะชุดเสื้อผ้าตรงนี้ไม่ดีเลยก็ว่ากันไป
สมมุติว่าเป็นนางแบบนุชแล้วมาทำอย่างนี้เนี่ย สมมุตินะฮะ คุณปัญญาจะเสียใจไหม
ไปย้อนเยินอย่างนี้มันก็ตอบยากเหมือนกัน
อืม คือมันมีอีกมุมหนึ่ง ด้วยความเคารพนะฮะผมเคารพผู้หญิงคนนี้
ครับครับ
ถึงเธอจะอะไรยังไงก็ตามทีมันอาจจะมีคนมองว่าบางคนอาจจะมากระสายอาศัยรายการเพื่อให้ตัวเองดังจะได้มีงานต่อไปก็
คือ อืม
Uh, there could be,
เป็นอีกมุมหนึ่ง นะ
ก็ ก็
uh, he's asked, he's being
เป็นได้
ก็
asked if uh, would he would he
เราก็ไม่ไม่ เราก็ต้องยอมนะ
uh, be upset that uh, the program had been used to
เราต้องยอม แม้ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่แต่ว่า เด็กเขาก็จะมีการตัดสิน
ถ้ามาแล้วนะ
um, boost
อืม
อืมอืม
her image
อืม
อ่า
as a
แต่ผมมองว่าประเด็น อยู่ที่บนเวทีตอนนี้มันเกิด
uh, nude model.
เกิด โป๊เปลือยนี่แหละแล้วมันก็เกิดรับไม่ได้
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
ใช่ไหมผิดพลาดก็ก็ก็ขออภัยแหละตอนนี้แหละมันเกิดเป็นอย่างนี้
และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง
So so he'd
เกิดนะ
ของวงการศิลปะ
like to
อืม
um, offer His apologies for
ผมก็โดน เยอะนะหมายความว่าพวกพี่น้องครูบาอาจารย์ศิลปะ ก็เหมือนว่าเฮ้ยไม่ใช่ศิลปินจริงไปบอกว่าเป็นศิลปินจะทำให้คนสับสนงานศิลปะอะไรนี่ก็มีส่วนในหนึ่งที่ที่แบบแบบอาจจะเป็นความผิดพลาด
ครับ อืม อืม
แต่ว่าในแง่มุมของผมแล้วก็ผมก็ถือว่าอย่างที่พูดเมื่อกี้คือดี อะไรก็ตามมองในแง่มุมดีว่าเฮ้ยมันต้องเกิดอย่างนี้แล้วแล้วมันจะได้มีปัญหาเกิดขึ้นมาเราจะได้ชี้แจงประชาชนให้เข้าใจว่าศิลปะคืออะไร
อืม
นะดังนั้นการโชว์อย่างนี้ต่อสาธารณชนเรื่องวัฒนธรรมไทยเป็นยังไง
So basically, um, the
เรื่องของ วัฒนธรรมฝรั่ง
um,
อืม
ที่มันคิด
main thing that needs to be
งานศิลปะแบบนี้ขึ้น มาแล้วเราไปลอกเลียนแบบเปลือกๆโดยที่
done right now is
อืม
ไม่รู้เท่าถึงการอย่างเงี้ย
um,
อันนี้คือการเรียนรู้ของสังคม
เราก็ทำ การเรียนรู้ของสังคมที่เรียนรู้ในกรณีนี้
that society that
อื ม
uh, we are
น่าสนใจผม ว่า
not ready
ฮะ
ดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดปัญหามันคือสิ่งที่
uh, to to watch something like this.
ก้าวหน้าให้แก่ประเทศ
It's not
อ่า
มันเป็นเรื่องจริงดัง
part of
นั้นเราต้องชี้แจงแล้ววันนี้
uh, of our culture,
อาจารย์ถ้าเป็นกรรมการวันนั้น อาจารย์ให้ผ่านไหม
and it's
โอ้ยไม่ ผ่าน
there's nothing artistic about it.
แต่แต่มันเขียนสีเหลืองอันแรกก็ไม่ผ่านแล้ว
อาจารย์กดไม่ผ่านละ
อ่าไม่ผ่านแล้ว
ผมผมเพิ่งกลับมาจากคุณโจคุณโจเขาก็เสียใจนะ
อ่ะคุณโจจิรายุทธ์เนี่ยนะฮะ
ครับเขาก็เสียใจผมก็เพิ่งไปคุยกันมาผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆบอกให้โจเราต้องต้องมองประเด็นให้ดีแล้วผมก็บอกผมผมก็เข้าใจที่ว่าทำไมให้ผ่าน
เชิญนะ อ่า อืม อืม ฮะ
นะฮะเขาก็มองเรื่องงานจริงๆ
อืม
เขาก็ไม่ได้มองเพราะว่า วุฒิภาวะเขาก็จะเป็นอีกแบบ
ง่ายอีก
อืม
เขาก็จะมองเนื้องานขนาดนั้นน่ะว่าเฮ้ยเราให้ผ่านได้เพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตก
แบบหนึ่งก็ต้องเข้าใจ เขาพอแล้ว
อืม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าบังเอิญว่าเขาไม่ได้ไปมองเรื่อง ของความเหมาะสม
That will be all the time we
อืมคือ
ใช่ไหม
have for this evening.
กระแส
Thanks for joining us.
ผมถามว่าถ้ามีโอกาส เลือกใหม่
See you again tomorrow. Good night.
แล้วคุณจะให้ยังไงผมก็ยังให้ผ่านอยู่ เอาอย่างนั้นเลย
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นอีกดีกว่า
อ่า
อืมผมอยากจะเพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งว่าเรื่องเรื่องของตัวเอเจนต์อะไรต่างๆเหล่านี้
อ่าสุดท้ายละสั้นๆตรงนี้ อ่า
ถ้าเรามองว่าอยู่ดีๆเขาไปเจอเด็กที่ได้วัฒนธรรมหรือมีความรู้มามาปุ๊บอย่างนี้ก็จะไม่มีปัญหา
อืม
มันอาจจะไปเจอเจอเราจะไปให้เงินมามันก็ไม่เป็นไร
ฮะ
ใช่ไหมอย่างอย่างน้องคนนี้เขาไปเจอเขาไปให้เงินก็เป็นเรื่องของเขาจะมีหัวคิวเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาใช่ไหมแต่มันมาเกิดเหตุตรงที่ว่า
อ่า ฮะ
มันมากเกินไปแล้วเราก็ปล่อยออกเซ็นเซอร์ไม่พอมันก็เกิดเหตุ
อ่า ฮะ อ่ะคุณปัญญาพูดกับคนดูนิดนึงปิดท้ายสั้นๆ
คือถ้ามีอะไรเนี่ยผมอยากจะจะจะ ขออภัย
อืม
นะฮะแล้วก็อยากจะดูเจตนาว่าทั้งตัวผมเองทั้งชีวิต
อืม
ทั้งบริษัทเองก็ไม่ได้มีเจตนาใดๆนะฮะแล้วก็เรื่องราวของสิ่งที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยเราเคารพและเราก็รักในศิลปะไทยวัฒนธรรมจริงๆ
ครับ อืม ครับ
ผมไม่อยากจะให้ไปไปไปเอ่อเอาเรื่องนี้มาแล้วก็
อืม
แต่ว่าเคารพสิทธิทุกคนนะฮะแล้วก็เรื่องของกรรมการด้วยอยากจะเห็นใจแม้กระทั่งน้องคนนี้เองก็อยากจะเห็นใจก็ต้องอยู่ในสังคมได้อยู่ต่อไป
ครับ ครับ
และผมก็เชื่อว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ครับ
นะฮะมีอะไรก็ก็ขอโทษขออภัยนะฮะแล้วก็ไม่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 
ครับ อืม
ไม่น่าจะจะจะให้มันรุนแรงนะฮะ
อ่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ